เมื่อวันที่ 5 ธันวาคมเวลา 7 นาฬิกา นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
ในพิธีทำบุญตักบาตรนะคะ แล้วก็ยืนประ
มอบหมายให้นายชิตสกล รังสีเสริมสุข รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ โดยมีนายปิยพงษ์ชูวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 ซึ่งจังหวัดราชบุรีจัดขึ้นทุกปี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยนำข้าราชการสำนักจากกรมกองต่างๆ ผู้แทนหน่วยราชการ องค์กรภาครัฐและเอกชน และประชาชนที่เข้าร่วมพร้อมใจสวมเสื้อสีเหลือง แสดงออกถึงความจงรักภักดี ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์และสามเณร จากนั้นร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์มาโดยตลอด ทรงริเริ่มและพัฒนาโครงการต่างๆ ครอบคลุมในทุกด้าน ขยายเป็นโครงการพระราชดำริที่ปัจจุบันมีมากกว่า 4,000 โครงการ โดยในพิธีมีข้าราชการ ภาคเอกชน ชมรมและประชาชนเข้าร่วมพิธี